อ่ะเดี๋ยวมาดู รถไถต่อตีนะครับท่านผู้ชม จะไหวไหมครับ <laughs> เดี๋ยวมัดก่อนมัดก่อน เอ้ยล่วงมือหน่อ <laughs> รุยร้อยล่วงมือหน่อ ลองดูครับ ลองว่าจะจ้างมีจึงเหรอ ฮะ <laughs> โอ้อาจึง นี่หยดแร่มัดสั้น โอ้ มันก็ลิงโผล่เลย ลิงเลย ตะเกาะตุ้งกรอมเลยหลัง ไม่ตะเกาะมวยลือเด้อตุ้ยกรอม เอ็น หาเดี๋ยวเอารถแมคโครออกก่อน อ่ะไปดูโอ้แน่นอนเนี่ยไปได้ โอ้นี่ไม่ธรรมดาดิตอติ เออ ถ้าเราธรรมดา โอ้ แน่นอนแน่นอนไปแล้ว โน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  <laughs> แจ๋วแจ๋ว เคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่ เคลียร์สระน้ำครับวัดคันธารม รกมากเลยครับ จอกแหนเต็มสระเลย เหลืออยู่ประมาณสองวันครับ ดูครับ ไม่ได้ลง YouTube หลายเดือนแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ชมนะครับ สวัสดีครับ